เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆ ถัดมาจะมาดูชวนคิดในหน้าที่ หกสิบเก้า หนังสือฟิสิกส์ ม.สี่ เล่มที่หนึ่ง ข้อที่สองกันนะคะ เรามาเริ่มอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะบอกว่าวัตถุ A มีความเร็วบวก สิบ เมตรต่อวินาที กับวัตถุ B ค่ะ มีความเร็วลบ สิบ เมตรต่อวินาที วัตถุใดเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน เพราะเหตุใด อ่ะ จริงๆ พี่เชื่อว่าในข้อนี้หลายคนอ่านโจทย์ปุ๊บตอบได้ละ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เดี๋ยวพี่จะทบทวนให้นะคะ สำหรับความรู้ที่ต้องใช้ในข้อนี้นะคะ ก็คือน้องๆต้องรู้ว่าความเร็วเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายกับตรงตัวเลขเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนเกี่ยวกับความเร็วกันก่อนนะคะ อ่า น้องก็ต้องรู้ว่าความเร็วเนี่ยเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเราอย่าลืมว่าเวลาเราคิดความเร็วก็คือต้องคิดแบบเป็นปริมาณเวกเตอร์นั่นเอง แล้วถามว่าจากตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราทำในข้อนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือน้องก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าด้วยความที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าเวลาเราแทนค่าอะไรลงไปเนี่ยก็ต้องมีเครื่องหมายถูกไหมคะ ก็ต้องมีเครื่องหมายทันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามที่พี่เคยสอนมาเนี่ยก็คือเราจะมีทั้งตัวเครื่องหมายแล้วก็ตัวเลขใช่ไหมคะ เวลาเราคำนวณได้ โดยเวลาเราคำนวณความเร็ว เราจะคำนวณจากตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงไป หรือตรงนี้เราจะมองว่ามันก็คือการกระจัดนั่นเอง ถูกไหมคะ ซึ่งก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ แล้วน้องๆก็อย่าลืมว่าเวลาเรานำตำแหน่งมาบวกลบกันนะคะ ตรงเดลต้าตำแหน่งตรงนี้นะคะ ตรงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย น้องก็ต้องแทนเครื่องหมายลงไปด้วยนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเดลต้า t ถูกไหมคะ ซึ่งหาจาก ที เอฟ ที เอฟ ลบ ที ไอ แต่ถ้าเป็นตัวการกระจัดตรงนี้นะคะ หาจาก เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ แล้วเวลาเราคิดเราก็ต้องแทนเครื่องหมายไปด้วย แล้วสุดท้ายนะคะ ค่าที่น้องคำนวณมาได้เนี่ย จะเป็นเครื่องหมายแบบติดบวกลบอยู่ถูกไหมคะ แล้วก็มีค่าค่าหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นตัวเลข สิ่งที่เราได้มานะคะ เราจะได้ว่าตรงเครื่องหมายบวกลบตรงนี้นะคะ จะแสดงถึงทิศทาง แสดงถึงทิศทาง เป็นตัวบ่งบอกทิศทาง การเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองค่ะ หรือทิศทางของความเร็วเนาะ ก็คือบอกทิศทางความเร็ว อ่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นทิศทางของความเร็วดีกว่าเนาะ จะได้ลงกับข้อนี้ ทิศทางของความเร็ว แต่ถ้าหากว่าพี่พิจารณาที่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงตัวเลขตรงนี้เนี่ย ตัวเลขตรงนี้นะคะ จะบ่งบอกว่าขนาดของความเร็วเป็นเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ทันนะก็คือตรงตัวเลขจะบ่งบอกขนาดของความเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าหากเราลองมาดูในข้อนี้นะคะ ข้อนี้ถามว่าความเร็วที่เป็นบวกสิบเมตรต่อวินาทีกับความเร็วที่เป็นลบสิบเมตรต่อวินาที วัตถุใดเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน การที่เราจะพิจารณาว่าวัตถุใดเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน เราต้องพิจารณาจากอะไรคะน้องๆ เราก็ต้องพิจารณาจากขนาดของความเร็วนั้นถูกไหมคะ อ่า จดเพิ่มไปนะคะว่าการพิจารณาว่าวัตถุใดว่าวัตถุใดเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน จะพิจารณาจากขนาดของความเร็วนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น มีรถสองคัน เป็นรถคัน A กับรถคัน B อ่า มีรถคัน A กับรถคัน B นะคะ รถคัน A กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีค่ะ แต่มีรถอีกคันหนึ่งนะคะ คือรถคัน B ค่ะ รถคัน B นะ กำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายค่ะ ด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที ถ้าน้องดูจากตรงนี้ถามว่าขนาดเท่ากันไหมคะ อ่า น้องจะเห็นว่าขนาด สิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมองว่า เออ ขนาดมันเท่ากันเลยเนาะ สิบ เมตรต่อวินาทีทั้งคู่เลย ถามว่าอะไรเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน จริงๆแล้วทั้งสองคันนี้เคลื่อนที่ได้ความเร็วเท่ากันค่ะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากัน เพราะเราดูจากอะไรคะ เราดูจากขนาดถูกไหมคะ การที่จะพิจารณาว่าคันไหนเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน เราจะดูจากขนาด ก็คือดูจากตัวเลข ทันนะ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้ว่า สองคันนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ของสองคันนี้ก็คือทิศทางค่ะ อ่า เราจะเห็นว่าแต่ทิศทางต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ได้เข้า น้องๆก็น่าจะเข้าใจ คอนเซปต์แล้วเนาะ เราจึงบอกได้ว่า ถ้าวัตถุ A เคลื่อนที่ด้วยความเร็วบวก สิบ เมตรต่อวินาที เราก็แค่มองว่าเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็บ่งบอกว่าทิศทางไปทางหนึ่ง นะคะ บ่งบอกทิศทางว่าไปทางหนึ่ง แล้วเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ ของวัตถุ B เนี่ยก็บ่งบอกว่าทิศทางเนี่ย ไปอีกทาง อันนี้ก็คือไปทางหนึ่งนะคะ ที่ใช้เป็นภาษาพูดนะ จะได้เข้าใจง่าย แล้วเราก็จะมาพิจารณาตรง สิบ นั่นเอง น้องจะเห็นว่า สิบ เท่ากันทั้งคู่ ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าวัตถุ A และ B เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันนั่นเองค่ะ อ่า เราจึงได้คำตอบแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้เราจึงตอบว่า เคลื่อนที่เร็วเท่ากันค่ะ เพราะ มีขนาดความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราพิจารณาที่ขนาดของความเร็วนั่นเองค่ะ โอเค งั้นเราก็มาในช่วงของสรุปกันแล้วนะคะ สำหรับข้อนี้ค่ะ ก็ในข้อนี้นะคะ ถามว่าวัตถุ A มีความเร็วบวก สิบ เมตรต่อวินาที กับวัตถุ B มีความเร็วลบ สิบ เมตรต่อวินาที วัตถุใด มีเคลื่อน มีการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่ากันนะคะ เพราะเหตุใด พี่ก็ได้ทวนเกี่ยวกับความเร็วให้กับน้องๆค่ะ โดยความเร็วนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งของวัตถุนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ เราก็ต้องอย่าลืมว่าเป็นปริมาณที่เราจะพิจารณาเครื่องหมายด้วยนั่นเองนะคะ โดยความเร็วในปกตินะคะ วิธีในการหาก็คือต้องหาจากการกระจัดหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ ก็การกระจัดหาจาก เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ เดลต้า ที หาจาก ที เอฟ ลบ ที ไอ เพราะฉะนั้นเวลาเรานำตัวเลขมาแทนค่าเนี่ย เราก็ต้องแทนแบบติดเครื่องหมายมาด้วยนั่นเองค่ะ ทันนะเพื่อที่จะบ่งบอกทิศทางนะคะ เพราะว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ จากนั้นนะคะ เวลาเราคำนวณออกมา เราจะได้ค่าที่เป็นบวกลบกับส่วนที่เป็นตัวเลข ส่วนที่เป็นบวกลบตรงนี้จะบ่งบอกทิศทางของความเร็วค่ะ แต่ส่วนที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ จะบ่งบอกขนาดของความเร็วนั่นเอง แล้วถัดมานะคะ เราก็ต้องรู้ว่า การพิจารณาว่าวัตถุใดเนี่ยเคลื่อนที่เร็วกว่ากันนะคะ เราจะพิจารณาจากขนาดของความเร็วนั่นเองค่ะ หมายความว่าน้องอยากรู้ ถ้าหากน้องอยากรู้ว่าวัตถุไหนนะคะ เคลื่อนที่เร็วหรือเคลื่อนที่ช้ากว่าเนี่ย น้องก็ต้องมาดูตรงตัวเลขนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นรถนะคะ มีรถสองคัน เป็นรถคัน A กับรถคัน B ค่ะ น้องจะเห็นว่ารถคัน A ไปทางขวาด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที ส่วนรถคัน B นะคะ ไปทางซ้ายด้วยความเร็วเท่านี้ ถามว่าคันไหนเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน ถ้าเราดูจากภาพเราตอบได้ง่ายๆเลยว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันค่ะ เพราะเราดูจากอะไรคะ ดูจากตัวเลขนั่นเอง แต่สิ่งที่ต่างไปก็คือทิศทางค่ะ โอเคนะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงสามารถที่จะตอบข้อนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ ก็คือการที่วัตถุ A นะคะ มีความเร็วบวก สิบ เมตรต่อวินาที กับวัตถุ B เป็นลบ สิบ เมตรต่อวินาที บวกของวัตถุ A จะบ่งบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทิศทางหนึ่ง ส่วนลบของวัตถุ B จะบ่งบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปอีกทาง แต่ขนาดนะคะ ถ้าน้องดูเนี่ยเป็น สิบ เท่ากันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงตอบได้แล้วนะคะว่าเคลื่อนที่วัตถุสองวัตถุนี้นะคะ ทั้ง A และ B เนี่ย เคลื่อนที่เร็วเท่ากันค่ะ เพราะว่ามีขนาดความเร็วเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากันนั่นเอง แต่แค่ทิศทางต่างออกไปแค่นั้นนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง.